สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมครับช่างหยัดครับเหมือนเดิมครับร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ เอาไว้ติดต่อสอบถามปรึกษาได้ครับรับทำทุกรุ่นครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดูคันนี้นะครับเป็น NSR 150 RR ครับคันนี้ลูกค้าจาก น่าจะกรุงเทพนะครับน่าจะกรุงเทพนะครับมา บอกจังหวัดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พี่ชายพี่ภูมินะครับจากกรุงเทพนะครับคันนี้ส่งรถ มาให้ผมดูแลให้นะครับคันนี้มี อาการหลายจุดนะครับ ตอนแรกมาก็ผมสตาร์ทไม่ติดนะครับติดยากติดแล้วก็เร่งไม่ขึ้นนะครับก็เปลี่ยนหัวเทียนปรับจูนอากาศไปเบื้องต้นให้มันสตาร์ทง่าย เดินเบาอยู่ปืนเบานิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงก่อนนะครับอันนี้ผม เปิดสวิตช์ขึ้นมาไฟเกียร์ว่างไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับ แต่สตาร์ทได้ สตาร์ทง่ายครับ ก็เร่งได้อยู่เร่งโอเคอยู่นะครับเสียงเครื่องก็เงียบอยู่ นะครับ อันนี้ปลายเผามาแล้วผ่ามาแล้วนะครับส่วนท่อก็เดี๋ยวเช็คดู วาล์วไม่ทำงานนะครับส่วนระบบไฟต่างๆเดี๋ยวผมต้องเช็คให้ใหม่แล้วก็เก็บสายไฟอะไรต่างๆ ให้ใหม่นะครับ พวกไฟ เลี้ยวติดอยู่นะ ก็ ต้องเปิดแรงๆหน่อยไฟเลี้ยวซ้าย แต่ดังครับผม ไฟหน้าก็ติดอยู่นะครับ สูงต่ำได้อยู่ พาสซิ่งก็ติดอยู่นะครับก็ติดอยู่แต่ว่าพวกระบบวาล์วระบบอะไรไม่ทำงานนะครับ แต่ดังอยู่ ไฟเบรกหลังไม่ติด นะครับ ไฟเบรกหน้าติดอยู่นะครับส่วน ก็เดี๋ยวต้องดูระบบไฟอะไรต่างๆให้นะครับอันนี้มันขี่ไม่สนุกแล้วก็มีอาการหลายๆอย่างเดี๋ยวผม ให้ดูก่อนว่าลูกค้าเขาสั่งอะไรบ้างเดี๋ยวเราปิด off run ดู off run ใช้ได้อยู่ นะครับตัวนี้เดี๋ยวไล่ระบบไฟไฟเกียร์ว่างไม่ติด เดี๋ยวมาดูรายการที่ลูกค้าแจ้งนะครับ อันนี้ก็เช็ค ระบบวาล์วนะครับระบบวาล์วไม่ทำงานนะครับ ก็ต้องเช็ค เยอะอยู่นะครับแล้วก็เช็คระบบไฟต่างๆเก็บสายไฟให้ใหม่นะครับ ตรงไหนไม่ดีขาดอะไรเราก็ต่อไปนะครับ แล้วก็ล้างถังน้ำมันครับลูกค้าแจ้งให้ล้างถังน้ำมันด้วยแล้วก็เปลี่ยนก๊อกน้ำมันด้วย ก๊อกรู้สึกว่าจะซึมๆเดี๋ยวดูก่อนว่ามันซึมหรือเปล่า จากที่ดูก็ซึมนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันขันไม่แน่นหรือเปล่า นะครับ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ เวลาถอนเกียร์อะไรต่างๆมันถอนยากเข้าเกียร์ยากนะครับหาเกียร์ว่างยาก ส่วนคลัตช์นี่ สูงมากแล้วนะครับเห็นไหม สูงมากแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังหาเกียร์ว่างไม่ได้ หายากนะครับ ต้องได้ผ่า หรือดูฝั่งนู้นนะฝั่งชุดคลัตช์นะครับ ขนาดเกียร์ขนาดคลัตช์นี่ตั้งสูงมากแล้วนะครับแล้วก็ ลูกค้าให้ปรับจูนคาบูล้างคาบูเซ็ต เครื่องให้ด้วยนะครับคันนี้ลูกค้าผ่าเครื่องมาแล้วนะครับโอเวอร์ฮอลเครื่องมาแล้วนะ แต่ก็ยังขี่ไม่สนุกขี่ไม่ถูกใจนะครับ แล้วก็ถ้อยเสียนะครับถ้าตันก็เผาเขม่าหรือผ่าออกทำสีใหม่ ได้เลยลูกค้าแจ้งนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ว่ามันตันหรือเปล่าถ้าไม่ตันก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางหลังครับผมเปลี่ยนยางหลังนะครับเป็นยาง เบอร์ซีรีส์ เบอร์ทับนะครับอันนี้มันเป็นเบอร์ อันนี้น่าจะเบอร์ร้อยนะครับเบอร์หลักร้อยอันนี้เบอร์300โอเคเบอร์300เดี๋ยวใส่เป็นเบอร์ทับให้ครับ เบอร์ทับก็จะเป็นแก้มเตี้ยนะครับ จะเป็นแบบแก้มเตี้ย จะคล้ายๆยางหน้าเห็นไหมครับ มันจะเป็นทับ 80/90 มันก็จะแก้มมันก็จะเตี้ยลงนะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนชุดกุญแจด้วยนะครับเพราะว่าชุดกุญแจมันหลวมนะครับขับไปนี่กุญแจชอบหล่นนะหล่นหายนะครับ ซีลโช้คหน้านะครับรั่วให้เปลี่ยนใหม่ เช็คซ่อมเปลี่ยนซีลนะครับ ซีลรั่วนะครับ ซีลโช้คหน้ารั่วแล้วก็ ตรงนี้หวาน ยึดถังตรงนี้หวาน นะครับ ยึดท้ายถังมันหวานขันไม่อยู่นะครับเดี๋ยวแก้ใหม่เดี๋ยวดู อาจจะเชื่อมติดหรืออาจจะเจาะตาเกลียวนะครับ แล้วก็เช็คปั๊ม2ทีครับว่าปกติดีไหมรั่วไหมนะครับเพราะว่ามีซึมๆนะครับ แล้วก็พวกรูน็อตรูอะไรต่างๆเดี๋ยวตรงไหน ไม่ดีควรเช็คควรซ่อมเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับก็ เดี๋ยวผมเช็คไล่ให้มันพร้อมใช้ให้นะครับเพราะว่าคันนี้ก็ ทำเครื่องมาแล้วแต่ว่าก็ยัง จริงๆก็อยากแกะดูแหละแต่ว่า มันก็จะ บานปลายไปนะครับเพราะว่าลูกค้าก็ทำเครื่องมาแล้วเครื่องก็เงียบอยู่นะครับก็เงียบอยู่ นะก็ไม่ได้ขับซิ่งอะไรไว้ขับไปใช้งานทำงานนะครับ ลูกค้า แจ้งมาประมาณนี้เดี๋ยวผม เช็คให้ ซ่อมให้นะครับตัวนี้แตก ชิวหน้าแตกเดี๋ยวเบิกมาใส่ให้ดีกว่า ไม่แพงนะครับมันไม่สวย นะครับ ไฟหน้าอะไรต่างๆเดี๋ยวผมเช็คดูให้นะครับ ก็มีหลายจุดอยู่ เดี๋ยวผมต้องแกะรื้อดูอะไรตรงไหนควรทำควรซ่อมเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีครับจากกรุงเทพนะครับ ส่งรถมาให้ผมดูแลให้เดี๋ยวผมจัดการให้ครับเสร็จยังไงเดี๋ยว เอามารีวิวให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวยัง ตอนนี้ยังไม่ได้ไป test ความเร็วสูงนะครับ test แค่ขับดูว่าอาการรถมันไม่ smooth นะครับขับไม่ค่อยเนียน ไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่เดี๋ยวดูให้นะครับ เดี๋ยวจะ ดูให้นะครับเดี๋ยวจะดูพวกโซ่สเตอร์ดูลูกปืนล้อดูอะไรให้หมด นะครับตรงไหนที่ ไม่ดีลูกปืนคอหลวมหรือเปล่าถ้าหลวมก็ปรับเข้าไปให้มันแน่นนะครับ ประมาณนี้นะฮะแต่ที่แน่ๆ นี่ต้องได้แกะเครื่องแน่เพราะว่าคาร์ดมันสูงมากนะมันก็ยังเกียร์ว่างยังหาไม่เจอนะหายากนะครับ ไม่รู้ว่าเขาประกอบ ชุดคลัตช์มายังไงเดี๋ยวผมแกะดูนะครับเพราะว่าอันนี้เขาทำเครื่องมาแล้วนะเห็นไหมประเก็นอะไรต่างๆยังใหม่ เห็นไหมครับเขาผ่าเครื่องมาแล้ว ลูกค้าแจ้งเรียบร้อยแล้วว่าผ่าเครื่องมาแล้วนะครับ ดูก่อนว่าอาจจะต้องได้แกะดูก็ได้ครับว่าเขาประกอบอะไรยังไงดีไหม เพิ่งประกอบเพิ่งวิ่งได้800 โลนะครับ ลูกค้าแจ้งมา อาจจะได้แกะดูก็ได้นะครับว่าเขาประกอบเซตอะไรดีไหมถ้ามันจริงมันน่าจะไม่เสียหรอกครับถ้าแค่800 โลอาจจะต้อง เซต ให้อย่างเดียวก็พอนะอาจจะมีเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนประเก็นอะไรทั่วไปนะครับ เดี๋ยวต้องไปลอง test ลองขี่ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ประมาณนี้ขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจครับผมรับทำทุกรุ่นนะครับ แต่ถ้าเป็นงานด่วนขออนุญาตยังไม่ได้รับนะครับยังไม่ได้รับเพราะว่าทำไม่ทันนะต้องขออภัยด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากไว้อีกสักร้านนะครับ เป็นตัวเลือกอีกสักร้านครับทำ จากที่อื่นไม่ชอบไม่ดียังไงก็ ส่งมาทำได้ครับปรึกษาได้ครับเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ หรือข้อความมาในเพจก็ได้นะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ผมช่างอยากขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ